ถ้าได้ยินเสียง อะไรตึกตึกตึกก็ไม่ต้องคิดมากครับเสียงฝนถ้ามันรบกวนก็ อดทนฟังกันหน่อยครับพอดีฝนมันตก นะ มันมาเริ่มกันเลย เจ้าบ้าหยุดนะ มือของเจ้ามัน พอได้แล้ว ไหนลองบอกมาสิครั้งสุดท้ายนั้น เจ้าหนีจาก ชีซง มาได้ยังไง ไม่ใช่ว่าซีซงมันอยากฆ่าเจ้า นักหนาหรอกเหรอ วางใจได้ ข้าขอให้ลุงหนี ไม่บอกใคร เรื่องพฤกษาอมตะแล้วล่ะ ข้าเชื่อเจ้าก็ได้ ยังไงซะ นีกวง ก็เป็นถึงสมาชิกพิเศษ ของสมาคมการค้าเหิงหลัว เลย ฉะนั้นแล้วความลับแบบนั้น แค่ขอกันเฉยๆก็คงปิดเงียบไว้ไม่ได้แน่ เดี๋ยวสิ เขาเชื่อที่ข้าพูดไปด้วย แต่ว่า สำหรับ นีกวงนั้น ก็แบบนั้นแหละ แล้วก็ เป็นอย่างที่ว่าไปนั่นแหละ เจ้าฆ่า ชีชงและ ชีตงไปแล้วเหรอ แถมเจ้ายังไปถึงเขตแดนระดับการจุติราชันขั้นสองแล้วเนี่ยนะ ในเมื่อชีชง ก็ตายไปแล้ว และ ซีตง เองก็ตามตกกันไปด้วย แบบนี้ดาวม่วงก็คงกลายเป็นมังกรไร้หัวแล้ว แน่เลยใช่ไหมล่ะ อืม นอกจากจะเป็นมังกรไร้หัวแล้ว ก็ยังเสียหายจนรากฐานไป ก็ยังเสียหายจนถึงรากฐาน ไปอย่างมาก เลยด้วยล่ะ หมายความว่าไงนะ ก็ไม่มีอะไรหรอก ข้าก็แค่เดินทางไปยังดาวม่วง มาและได้สร้างเรื่องไว้นิดหน่อยด้วยน่ะ ทำให้ผู้อาวุโส กงซุนเหลียงของพวกมันบาดเจ็บไปมากเลยด้วย และระหว่างการประจันหน้ากันนั้นปรมาจารย์ของพวกมันก็พลาดท่าไปหลายต่อหลายคน เลยล่ะ มีเรื่องแบบนั้นด้วยเหรอเนี่ย ไหนลองเล่าให้ข้าฟังอย่างละเอียดละเอียด ทีสิ ก็เรื่องมันมีอยู่ว่า แม้กระทั่งระดับปรมาจารย์อย่างกวงชีชง ก็ยังหยุดไม่ให้เจ้าทำลายยานอวกาศระดับการจุติของราชันได้เลยเหรอเนี่ย เขาคงได้รู้สึกเสียใจสุดๆแน่เลยล่ะ ตอนนี้ข้าก็เข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมจู่ๆดาวม่วงถึงได้ทำตัวอ่อนโยนขึ้นน่ะ แม้กระทั่งยอมถอยในธุรกิจบางตัวเลยด้วย กลายเป็นว่าเป็นเพราะเรื่องนี้เองสินะ แต่ทำไมพี่สองถึงไม่บอกเรื่องแบบนี้กับท่านพ่อไปล่ะ มันออกจะเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ ท่านพ่อของข้าค่อนข้างจะเศร้ากับเรื่องทุกข์ใจเมื่อไม่นานนี้ด้วยสิ บางทีข่าวเรื่องนี้อาจทำให้เขายิ้มขึ้นมาก็ได้นะ ข้าต้องรีบเอาไปบอกเขาแล้วสิ หากข้าจำไม่ผิด เจ้านั่นเกลียดขี้หน้าประธานไออู่มากเลยนี่ แล้วตอนนี้ทำไมถึงได้เป็นห่วงเขานักล่ะ นั่นมันก็เรื่องในอดีตนั่นแหละ จริงอยู่ว่าข้าเกลียดที่เขาให้ข้าเก็บงำรูปลักษณ์นี้เอาไว้ตลอดกาลและตลอดเวลา ไม่อาจจะแสดงตัวจริงๆของข้าให้คนอื่นเห็นได้เลย และไม่อาจใช้ชีวิตตามใจอยากอีกด้วย แต่ตอนนี้อะไรมันต่างออกไปแล้วล่ะ ในโลกใบนี้ก็ยังมีบางคน รู้ตัวจริงของข้าและมองเห็นข้าในแบบของข้าเป็นด้วย แค่นี้ก็เกินพอแล้วล่ะ ไม่นึกเลยนะเนี่ยว่านางจะมีความปรารถนาง่ายๆแบบนี้น่ะ แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับประธานไออูกัน มันเกี่ยวกับท่านแม่เล็กของข้าน่ะ แม่เล็กเหรอ แม่ของเชี่ยวเย่ก็จากไปนานแล้วด้วย งั้นก็คงจะเป็นเมียคนปัจจุบันของประธานไออู่แน่ พ่อข้าเป็นห่วงเป็นใยแม่เล็กของข้ามากและคอยปกป้องนางอยู่ตลอดเวลาเลยด้วย เมื่อปีก่อนแม่เล็กของข้า แม่เล็กเข้าสู่ช่วงปิดกั้นและทะลวงขั้นสู่เขตแดนการจุติของราชันได้ แต่มันต้องดันมีอะไรผิดไปเนี่ยสิ ทำให้เกิดความไม่เข้ากันในการบ่มเพาะของนางขึ้น เส้นชีพจรของนางแตกออกเป็นเสี่ยงๆ จนสภาพของนางนั้นแทบจะตายอยู่ร่อมร่อแล้วล่ะ มีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้นระหว่างการทะลวง ขั้นสู่แดน ระหว่างการทะลวงขั้นสู่แดน เขตแดนระดับการจุติของราชันเหรอ 6 เดือนก่อนเขาก็ เอาสมบัติล้ำค่าออกมาเพื่อช่วยรักษาบาดแผลทางกายของแม่เล็กเลยด้วย ตอนนั้นร่างกายของแม่เล็ก ก็เสียหายเกินเยียวยาไปแล้ว แต่ท่านพ่อก็ยังใช้วิธีการที่ท้าทายสวรรค์ช่วยนางกลับมาจากประตูแห่งความตายและ ทำการรักษาชีวิตของนางอีกด้วย ธาราแห่งความเป็นนิรันดร์ ถึงจะ มีธาราแห่งความเป็นนิรันดร์ไม่กี่หยด ที่ นีกวงได้ไปจาก โลกที่ล่มสลายไออู่ ก็ยังนำมันออกมา และมอบให้กับ แม่เล็กของเซียวเย่โดยไม่ลังเลแบบนี้ก็เห็นกันชัดๆแล้วว่า เขาห่วงใยนางมากแค่ไหน แม้ว่าจะรักษาชีวิตของแม่เล็กเอาไว้ได้ นางก็ยังไม่มี ท่าทีว่าจะตื่นขึ้นมาเลย ดวงจิตของ แม่เล็กนั้นได้รับบาดเจ็บและคงไม่อาจจะตื่นขึ้นมา ได้นอกจากเสียว่าเขาอาจจะ ไปหายาวิญญาณระดับการจุติของราชันเพื่อรักษา ดวงจิตของ นางแล้ว ท่านพ่อของข้าใช้เวลาทั้งหมด ไปกับการพยายามช่วยท่านแม่เล็ก ตลอดหลายปีมานี่ เลย แต่ว่า ก็มีแต่ จะทุกข์ทมไปเรื่อยๆ นั่นแหละ แล้วพวกปรมาจารย์นักปรุงยา บอกว่าต้องใช้ยาแบบไหนกันล่ะ ยาฟื้นคืนแหล่งกำเนิดของจิตวิญญาณน่ะ ข้าจำได้ว่าสูตรยานั้น มีบันทึกเอาไว้ ในคัมภีร์ในการบรรลุเป็นนักปรุงยาที่แท้จริงด้วย สมาคมการค้าเหิงหลัวของเจ้านี่ มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยนะ ถึงกับรู้จักตัวยาโบราณ ที่สาบสูญไปแล้วแบบนั้นด้วยเนี่ย เจ้าเองก็รู้จักมันด้วยเหรอ จริงสิ เจ้าเองก็เป็นนักปรุงยาด้วยนี่นา ยาฟื้นคืนแหล่งต้นกำเนิด จิตวิญญาณเป็น ตัวยาระดับการจุติของราชันขั้นกลาง เลยนะ มีแค่นักปรุงยาระดับการจุติ ของราชันเท่านั้นแหละที่จะปรุงมันขึ้นมาได้นะ แม้ว่าเจ้าเป็นนักปรุงยาก็จริง แต่ข้าว่า ตามปกติแล้วแม่เล็กของเจ้าทำตัวอย่างไงกับเจ้าบ้างล่ะ ท่านแม่เล็กดูแลข้าดีมากเลยล่ะ หลังท่านแม่ของข้าเสียไป ข้าก็เติบโตขึ้นมาข้างๆท่านแม่เล็กนี่แหละ ขอข้าไปดูหน่อยได้ไหม เจ้าอยากจะไปดูเหรอ เออ เจ้าเองก็เป็นนักปรุงยาด้วย บางทีเจ้าเองก็น่าจะลองคุยกับนักปรุงยาคนอื่นเพื่อลองหาทางรักษาอาการของท่านแม่เล็กได้ก็ได้ ผู้อาวุโสนอกของสมาคมการค้าเหิงหลัว เองก็เป็นปรมาจารย์นักปรุงยาระดับการจุติของราชันเลยด้วย ซึ่งก็เป็นท่านพ่อของข้าส่งคนไปเชิญตัวมาเมื่อราวครึ่งปีก่อนน่ะ เขาส่งคนไปเชิญเขามาเมื่อครึ่งปีก่อนเหรอ แต่ก็ยังไม่มาอีกเนี่ยนะ เจ้าเองก็มีนิกายของตัวเองนี่ ฉะนั้นแล้วเจ้าเองก็น่าจะเข้าใจถึงตำแหน่งผู้อาวุโสนอกดีนี่ดีแน่ สำหรับข้าแล้ว ข้าว่าลองไปดูกันก่อนดีกว่า ข้าจะพาเจ้าไปที่นั่นเอง ข้าว่าหากท่านแม่เล็กรู้เรื่องของเจ้าแล้วล่ะก็ นางก็คงจะสุขใจมากแน่เลย อย่าร้องไปเลย หากเราออกไปและเชิญตูเห็นเจ้าอยู่ในสภาพนี้แล้ว แล้วก็ข้าเองก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดว่ามันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นระหว่างเราในที่นี้กันแน่ ที่นี้ด้วยสิ พี่เชิญตู ข้าขอตัวไปยังเมืองทารา นภากับเชี่ยเย่ก่อนนะ ข้าคงต้องขอรบกวนให้พี่เชิญตูช่วยดูแลสมาคมการค้าห้าวิถีให้แล้วสิ อะอืม ทำไมน้องสาวของข้าถึงต้องหน้าแดงด้วยล่ะ จบสิ้นกันแล้ว ไม่เหลืออะไรเลย แต่แรกแล้วข้าเองก็เป็นคน คนอะไรอะ คนพาพี่หยางมาที่นี่เองด้วยสิ หากข้ารู้ว่าเขาและน้องสามดันชอบไม้ป่าเดียวกันแบบนี้ ข้าเองก็คงได้สิ้นใจ เพราะพาเขามายังดาวธาราจันทราในไม่ช้านี้แน่ ข้ามันผิดเองแหละ ท่านพ่อเองก็อยากให้ข้าและน้องสามรีบๆแต่งงานเพื่อจะได้มีลูกหลานมาคอยสืบสกุลด้วย แล้วอย่างนี้ข้าควรทำยังไงดีล่ะ นี่ท่านปรมาจารย์จัวเต๋อมาถึงแล้วเหรอเนี่ย ท่านพ่อ คนที่มาถึงไม่ใช่ปรมาจารย์จัวเต๋อ แต่เป็น ในเมื่อเขาไม่ใช่ปรมาจารย์จัวเต๋อหรือผู้ติดตามของเขา แบบนี้เจ้าก็จะเรียกข้าออกมาทำไมกันเล่า นี่เจ้าคิดว่าตัวเองสามารถเรียกใครออกมาก็ได้ทุกเวลาเลยหรือไงกัน ยกโทษให้ข้าด้วยเถอะท่านพ่อ แต่ทางสหายของข้านั้นก็เป็นนักปรุงยาเช่นเดียวกัน ก็เลย นักปรุงยาเหรอ ระดับการจุติราชันขั้นสองเนี่ยนะ เย่ว์เอ๋อ นี่เจ้าไปมีเพื่อนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย เขาคือคนที่ข้าเคยเล่าให้ท่านฟังไป หยางไคคนนั้นแหละ ข้าน้อยหยางไคขอคารวะท่านประธานไออู่ด้วย หยางไค เจ้าคือหยางไคคนนั้นเหรอ ดูเหมือนทางท่านประธานไออู่เองก็จะรู้อะไรเกี่ยวกับข้าด้วยสินะ ก็ต้องรู้อยู่แล้วสิ ท่านพ่อ ท่านประธานไออู่ นี่มันหมายความว่าอย่างไรกันน่ะ ไอ้หนู นีฮวงเล่าเรื่องของแกให้ข้าฟังเยอะแยะเลยล่ะ แต่ข้าเองก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งด้วย แต่ทว่าดูเหมือนทางนีกวงจะประเมินแกต่ำไปมากเลยนะเนี่ย ส่งมันมาให้ข้าซะ หากท่านผู้อาวุโสอยากได้หยดน้ำนั่นจากข้าแล้วล่ะก็ ข้าก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ถึงข้าจะมอบมันให้กับท่านไป มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอยู่ดี ตอนนี้ดวงจิตของแม่นางกู่ได้รับความเสียหายไปแล้ว และเจ้าสิ่งนั้นก็ทำได้แค่เพียงรักษาอาการบาดเจ็บทางร่างกายอีก เรื่องนั้นทางท่านผู้อาวุโสก็น่าจะรู้ดีนี่นา ข้าก็ต้องรู้อยู่แล้วสิ แล้วทำไมท่านผู้อาวุโสถึงยังอยากได้มันอีกล่ะ แต่ก็ช่วยยกโทษให้ข้าที่ไม่สามารถตกลงได้ด้วยเถอะ อย่าบอกนะว่าแกหลอมมันไปแล้วน่ะ พลังชีวิตที่แสนแข็งแกร่งนั่นมัน เจ้ารวมกับมันไปแล้วจริงๆด้วย แม้แกจะรวมกับมันไปแล้วก็ตาม มันก็ไม่สำคัญหรอก พลังที่แสนจะเลอค่านั้นมันจะต้องไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเจ้าแน่ ขอแค่ข้าได้ร่างกายของแกมานางก็จะปลอดภัยแล้ว ท่านพ่อ ท่านจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ หลบไปซะ เจ้ามันไม่มีสิทธิ์มาพูดอะไรทั้งนั้นแหละ ท่านประธานที่แสนสง่างามของสมาคมการค้าเหิงหลัวผู้อยู่เหนือทั่วทั้งห้วงดาราแห่งนี้ กลายเป็นคนแบบนี้เนี่ยนะ ก็อย่างที่ใครๆเขาว่ากันไว้นั่นแหละ ว่าจะตัดสินคนตามชื่อเสียงไม่ได้นั่นน่ะ ไอ้หนู แกว่ายังไงนะ หัดระวังคำพูดคำจาหน่อยเถอะ หากข้าไม่ได้เห็นแก่หน้าเชี่ยเย่แล้วล่ะก็ ข้าก็ยังมายืนคุยกับท่านแบบนี้อยู่อีกเหรอ การที่ท่านใช้กำลังกับข้าแบบนั้น ก็มากพอที่จะทำให้ข้าถล่มเมืองธารานภาให้ราบเป็นหน้ากลองแล้ว นี่หัดพูดจาแบบคิดไตร่ตรองให้ดีด้วยสิ ข้าจะยอมคิดไตร่ตรองอะไรๆให้ดีต่อเมื่อพ่อของเจ้าใจเย็นลงนั่นแหละ แกนี่บ้าดีเดือดซะเหลือเกินนะไอ้หนู ข้าเองก็อารมณ์ขึ้นไปหน่อยจนลืมไปว่าไอ้หนูนี่ก็เป็นถึงระดับการจุติของราชันขั้นสองเลยด้วยสิ ข้าเพิ่งจะมาจากดาวม่วงน่ะ แล้วมันเกี่ยวอะไร งั้นก็เป็นฝีมือเจ้าเองเหรอเนี่ย ข้ามันเป็นตัวหยาบคายไปเองนั่นแหละ สหายเองก็อย่าเก็บเอาไปคิดมากเลย ท่านพ่อเรียกหยางไคเป็นสหายแล้วด้วยสิ แบบนี้จะไม่เกิดความโกลาหลในรุ่นต่างๆหรือไงเนี่ย ท่านผู้อาวุโสจะคิดมากไปแล้วล่ะ ท่านผู้อาวุโสแค่อยากจะช่วยภรรยาของตนนั่นแหละ การที่ท่านจะทำตัวแบบนั้นก็นับว่าปกติแล้ว หากเป็นอย่างนั้นก็ดีแล้ว สหายเองก็นับว่าเป็นคนที่ใจกว้างมากเลยด้วย ข้าเองก็ได้ยินเรื่องของเจ้ามาเยอะ และแม้แต่นีกวางก็ชื่นชมเจ้ามากเลยล่ะ ในเมื่อเจ้ามายังเมืองธารานภาแห่งนี้แล้ว ก็เชิญพักตามสบายเลย พอข้าจัดการธุระต่างๆเสร็จแล้ว ข้าก็จะไปพูดคุยกับเจ้าอีกครั้งเองนะ ดูเหมือนว่านีกวงจะยังไม่ได้บอกเรื่องความสัมพันธ์ของข้าและเชี่ยเย่สินะ ไม่อย่างนั้นเขาเองก็คงจะไม่พูดแบบนี้กับข้าแน่นอน ท่านพ่ออย่างใครเองก็เป็นนักปรุงยาด้วยนะ โห การบ่มเพาะของสหายช่างลึกล้ำยิ่งนัก แต่แล้วเจ้าเองก็ยังชำนาญในวิชาปรุงยาด้วยหรือ ข้าเองก็ลองศึกษามาหน่อยๆเหมือนกัน ไม่ใช่ว่ามันมากกว่านั้นอีกหรือไง ไอ้หนูเลิกถ่อมตนได้แล้วนี่นา เลิกถ่อมตนได้แล้วนะโอเค ท่านปรมาจารย์ช่งอา ไอ้หนู ไม่ต้องมาทำตัวประจบข้าเลยนะ นี่เองก็ผ่านไปแค่ไม่กี่ปี แต่เจ้ากลับไปถึงเขตแดนระดับการจุติของราชันขั้นที่สองแล้วเหรอ ทั้งที่ข้ายังจมปลักอยู่ที่ระดับการจุติขั้นสูงเนี่ยนะ แบบนี้มันเรื่องเศร้าชัดๆเลย ท่านปรมาจารย์เองก็จะถ่อมตนไปแล้วนะ ตอนนั้นความสำเร็จและองค์ความรู้ในการปรุงยาของท่านนับว่าช่ำชองมากเลย เห็นได้ชัดเลยว่าอย่างท่านนั้นต้องอยู่ใกล้ๆกับระดับการจุติของราชันแล้วแน่ ฮ่าฮ่า แกนี่รู้จักใช้คำพูดคำจาดีนะไอ้หนู นี่พวกเจ้ารู้จักกันด้วยหรือ อืม ข้าเคยพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องวิชาการปรุงยากับเขาไปเมื่อหลายปีก่อนน่ะ แล้วมันเองก็ยังแอบขโมยเอาเตาปรุงยาของข้าไปด้วย เตาปรุงยาพวกนั้นไม่มีประโยชน์อะไรกับข้าอีกแล้วล่ะ หากท่านปรมาจารย์อยากได้พวกมันคืนข้าก็ยินดีคืนให้ท่านเลยด้วย ไม่ต้องหรอก พวกมันเองก็ไม่มีประโยชน์อะไรต่อข้าแล้วเช่นกัน เจ้าเก็บพวกมันไว้เป็นที่ระลึกเถอะ ดูเหมือนว่าทางท่านปรมาจารย์เองก็ใกล้จะไปถึงระดับการจุติของราชันแล้วด้วย บางทีก็คงเป็นเขาเองนี่แหละ ที่มอบสูตรในการปรุงยาฟื้นฟูแหล่งต้นกำเนิดของจิตวิญญาณไปน่ะ อืม อาการของแม่นางกู้เองก็ง่ายที่จะวินิจฉัยด้วย แต่ก็กลับมีไม่กี่วิธีที่จะสามารถรักษาได้ด้วยแหละ ได้นี่แหละ ซึ่งการปรุงยาฟื้นคืนแหล่งต้นกำเนิดของจิตวิญญาณก็เป็นวิธีง่ายและเหมาะสมที่สุดแล้ว แล้ววัตถุดิบต่างๆเตรียมมาครบแล้วหรือยัง ก็ใกล้แล้วล่ะ วัตถุดิบพวกนั้นต่างก็มีแต่ของล้ำค่าที่ยากจะหามาด้วยแต่แกนกลางอสูรกวางเจ็ดสีเนี่ย นับว่าเป็นเรื่องหนึ่งเลยล่ะ แกนกลางอสูรนั่นหาพบแล้วล่ะ และเพิ่งจะถูกนำส่งมาถึงมือของข้าตั้งแต่เมื่อ10 วันก่อนแล้วด้วย